มานี่ก่อน น่ะ
ไปก๊อปบอกนะไปก๊อปบอกนะไม่ทำให้นะ
ผม ผมก็ไม่อยากโชว์
ผมผมผมทำผมทำให้เฉพาะที่ผมถ่ายอ่ะ
ถ้าเรียกถ้าถ้าเรียกอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่มาผมก็จะตีแฟนโชว์ทุกคนนะครับ
จีพนม
ที่รัก อีอีอ้วนมานี่ดิ อีอ้วน
อู้ล็อกในเด้
มันอุบาทใจเย็นทุกคนทุกคนดู มันหลอกในเนาะก็ยังจิบกี่บ่เหี่ยวนี่มึงที่ล่ะปลายมึงยืนตรงดิปลายมึงยืนตรงดิ เอาหันหลังหันหลังหันหลัง โอ้ เพิ่นสิว่าเพิ่นน่ารักที่สุด เพิ่นสิว่าเพิ่นน่ารักเล่น
ในนี้ในถังแดง
เพิ่นเพิ่นสิว่าเพิ่นน่ารักเล่นน่ะ จริงเดี๋ยวผมบ่น่ารักดอก แต่ว่าก็นุกก็รักเหมือนเดิมแหละ รอน้องปลายของนุกด้วยแพ็คคู่ มันถ่ายรูปอยู่ครับมันบ่นี่หรอก